จ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ Hallo liebe Freunde Guten Tag สบายดีพี่น้องป้องปาย ค่ะพี่น้องค่ะ Orthwanwaan พามาเบิ่งต้นอันนี้นะคะ อัน ต้นเธอเหมือนเหมือนเธอเป็นต้นไม้ใหญ่เด้ค่ะพี่น้องค่ะ เหมือนเธอเป็นต้นไม้ใหญ่ต้นใหญ่บักใหญ่บักเต อันเธอขึ้นไปเหมือนต้นไม้ใหญ่ค่ะพี่น้อง Orthwanwaan เพาะเธอมาค่ะ อันไปเอาเม็ดเธอมาเพาะค่ะพี่น้องค่ะ หลายหลายค่ะพี่น้อง แต่ว่าเธอบ่แม่นอัน เธอต้นไม้ใหญ่ก็จริงเด้อค่ะ แต่ว่าเธอเกาะไปทั่วนะแหมค่ะพี่น้องค่ะ เธอเกาะไปทั่ว เธอเลื่อยไปทั่วทีปทั่วแดนน่ะนะ อือฮึ เอาไปใกล้ เอาไปวางใกล้อันใดเธอก็เลื่อยเกาะอันนั้นไปเรื่อยเปื่อยจั่งซี้นะ บัดนี้เพาะแล้วบัดนี้บ่ฮู้ว่า จะ <laughs> จะเอาเธอไปอัน ไปลงดินมุมใดดีน่ะนะ เพราะว่าย้านเธอเกาะ ย้านเธอเลื่อยไปทั่วทีปทั่วแดนนะคะพี่น้องคะ อือฮึ เพราะว่าอนาคตเธอจะใหญ่ไปหน้าใหญ่หลายค่ะพี่น้อง แต่ว่า เธอ เธอหาที่เกาะค่ะพี่น้องค่ะ เธอหาที่เกาะค่ะ อ่า พี่น้องมีความคิดว่า Orthwanwaan จะเอาไปลงดินส่วนใดดีคะพี่น้องคะ อือฮึ อัน เพราะว่าอยู่บ้านนี่ส่วนมากก็จะปลูกใส่กระถางเบิดซุแนวค่ะ อือฮึ ปลูกใส่กระถางเพราะว่ามันง่ายกับการอัน ขนย้ายช่วงอัน หน้าหนาวค่ะพี่น้อง แต่ว่าต้นอันนี้เธอมีดอกสีม่วงด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เธอมีดอกสีม่วง หลายๆค่ะ Orthwanwaan ไปเห็น บัดนี้ Orthwanwaan ไปเห็นเม็ดมา โอ้โห ได้โอกาสเลยค่ะพี่น้องค่ะ ได้โอกาสเลย เลยจะเอามาปลูกบ้านเจ้าของพะนะ อือฮึ ก็มีความคิดว่า จะเอามาลงดินช่วงข้างหน้าไปหาข้างหลังบ้านดีบ่ค่ะ เพราะให้เธอเกาะกำแพงมาจังซี่แหมค่ะพี่น้องค่ะ ให้เธอเกาะกำแพงมาหลายๆต้นเลยค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าลงเป็นจุ่มจังซี่ เธอก็จะเกาะกันเป็นจุ่มมาเลยค่ะพี่น้องค่ะ อือฮึ ค่ะพี่น้อง อือฮึ ผู้ใดมีความคิดว่าจังไดคะ ให้เอาไปลงใส่ค่ะพี่น้อง ในความคิดก็คือว่าพูนค่ะพี่น้องค่ะ ในความคิดว่าจะลงพุ่น เลยอัน เลยเลยก่อนี่ไปค่ะ เลยก่อนี่ไปจะเป็นขี้ดิน ลงใส่กระถางก็ได้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ให้เธอเกาะกำแพงมาค่ะพี่น้อง เพราะว่าเธอชอบเกาะเนาะค่ะ ต้นไม้ต้นนี้อ่า พันธุ์นี้เนาะค่ะ ก็จะ ให้เธอเกาะเอากำแพงมาเรื่อยๆค่ะ ประมาณสามปีนะคะพี่น้อง เห็นเพิ่นบอกว่านะคะ เห็นผู้รู้บอกว่า อันประมาณสามปีเธอก็จะตายไปทั่วเพิ่นว่านะ จะตายไปทั่วค่ะ อาจจะเอาไปตั้ง เอาไปลงตรงพุ่นค่ะ จนมาถึงตรงที่ Orthwanwaan นั่งอยู่เนี่ยค่ะพี่น้อง เอามาลงข้างรั้วค่ะพี่น้องค่ะ อือฮึ ทุกอย่างอยู่ใน อยู่ในอัน อันถังอยู่ในกำแพง อ่า อ่า เขาฮ้องว่าหยังอะ ใน ในกระถางหมดนะคะ ก็กะว่าจะเอาเธอมาใส่กระถางค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้องค่ะ อัน แต่ว่าอาทิตย์นี้ยังบ่ทันได้เอาเธอลงดินเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยววันอาทิตย์ วันจันทร์อังคารหน้าจะเอาเธอลงดินค่ะพี่น้อง เห็นเธอหลายหลายค่ะพี่น้องค่ะ เห็นเธอหลายหลายค่ะพี่น้อง อือหือ หลายขนาดยังมีเม็ดของเธออยู่เลยค่ะ หมักเม็ดนะ ไปได้มากำมือหนึ่ง โดยบ่ฮู้ว่าเธอคิดจั่งใดนาง Orthwanwaan พี่น้องค่ะ เธอกอบลงใส่กระถางแล้วก็หดน้ำหดน้ำ เออ วันดีคืนดี เอ้า อัน เป็นต้นขึ้นมาให้เห็น เออ ดีใจจังค่ะพี่น้องค่ะ ดีใจจัง อือหือ เธอสิรอดให้เฮาบ่นะ แต่ว่าดูท่านี่รอดอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เธอดูท่าคือจังเธอต้นแข็งแรงแข็งแรงค่ะพี่น้อง เป็นต้นบักใหญ่บักเตพุ่นเด้อค่ะ แต่ว่าเธอเกาะไปเรื่อยค่ะพี่น้องค่ะ เธอเกาะไปเรื่อย เกาะไปทั่วค่ะ ใกล้อันใดเธอก็เกาะอันนั้นค่ะพี่น้อง อือหือ ใกล้อันใดเธอก็เกาะอันนั้นค่ะพี่น้องค่ะ อือ ยังหาซื้อเธอบ่พ้ออยู่ค่ะ ยังหาซื้อเธอบ่พ้ออยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้ Orthwanwaan มาตลอดนะคะ อันสิไปลงดินจั่งใดนอค่ะพี่น้องค่ะ สิไปลงดินจั่งใดนอ เพราะว่าในกระถาง มันต้องไปหาซื้อกระถางใหม่มาอีกค่ะพี่น้อง กระถางใหญ่ๆนะคะ ต้องเอากระถางใหญ่ๆเหมือนกระถางต้นอ่าเบญจมีนเนี่ย หรือกระถางสินะคะพี่น้องค่ะ ต้นเบญจมีนใหญ่มากค่ะพี่น้อง อืม นะคะ บ้านของเรามีแต่ต้นไม้ค่ะพี่น้อง เขียวไปหมดค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ จะหาที่หากระถางให้ต้นอันนี้ลงค่ะพี่น้องค่ะ สะอ่อนเธอค่ะ อุตส่าห์ไปเก็บเม็ดเธอมา โอ้ย อันยอดตัวนี้แหม่ค่ะ ยอดตัวนี้อัน ถืกอีหยังกัดบุนี่ ถืกอีหยังกัดยอดออกไปบุนี่ เธอจะคืน เธอจะฟื้นให้เขาบ่ฮึ ถืกยอดกัดไปหลายต้นเลยค่ะพี่น้อง อือฮึ ถืกยอด ถือ ถืกแมง ถืกแมงกัดไปหลายต้นเลยค่ะพี่น้องค่ะ อือ อือ ค่ะ ก็อย่ามาเฮ็ดบาปกันเถอะเว้ย อือฮึ เนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง ปัญหาของ Orthwanwaan ก็คือว่าเธอเลื่อยไปทั่วทีปทั่วแดนน่ะนะ ก็เลยตั้งใจว่าจะไปลงบ่อนใดน้อให้เธอเกาะให้เธอเลื่อยไปได้ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าบ่อยากย้ายเธอค่ะพี่น้อง บ่อยากย้าย เพราะว่าคันย้ายเธอเนี่ยโอ้เป็นเรื่องใหญ่ค่ะ เพราะว่าเห็นเพิ่นบอกว่าสามปีเท่านั้นนะ มันก็สิตายไปทั่วเพิ่นว่านะ อือฮึ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหากระถางก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวหากระถางก่อนค่ะ คันออกดอกออกมาสีม่วงๆ โอ้ย คือสิชื่นใจแฮงเนาะค่ะเนาะ อีกสามปีมาเบิ่งดอกนำกัน <laughs> ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ Orthwanwaan นะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพเจ้าของนะคะ อากาศร้อนแฮงค่ะพี่น้องค่ะ ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยค่ะเด้อ ฮักพี่น้องทุกบ้านทุกท่านนะคะ หวังดีกับทุกทุกคนค่ะพี่น้อง อ่า Dankeschön für der meine Kanal anschauen und meine Kanal Unterstützung. Herzlichen Dankeschön.
นภาษาอังกฤษว่าจั่งใดพี่น้อง Thank you so much, everybody. Nice to see you and see you next time. บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแยงสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะเด้อ สบายดีค่ะ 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 พี่น้องค่ะ สบายดี สบายดี สบายดีค่ะพี่น้อง สบายดี สบายดี สบายดีค่ะ